เออนั่นแหละ
อืมเอาไปได้แล้วครับ
เอาละ ตัวเซนโทไปนะ
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงครับ
เนี่ยเออใช่พอเขาก่อนนะ
ดูรถกันนะครับว่ารถจะเป็นยังไง
ยังไงกูต้องไปกันไอ้เปื้อนเพราะกูกดขับรถ
ใครขับรถดีใครจะขับรถดีใครจะขับรถ
ไม่งั้นถ้าเกิดว่ากูเข้าไปใกล้เหมือนรถแบบเริ่มติดดับ
แล้วเสียง stream ไปแม่งดังจัดเลยวะกลับกลับกลับ
ฮัลโหลน้อง ยิงดิ
ยิงแล้วยิงแล้วอาร์มขึ้นเลยอาร์ม
เอาเนี่ย
โอ้ย ไอ้บอสหน้าโง่เอ้ย เดี๋ยวยิงเครื่องบินเอง
ยิงได้นะกูยิงได้นะกูมี RPG อยู่
เครื่องบินระเบิดแล้ว แต่กูเกือบตายขอขับรถหนีก่อนแล้วกัน ตำรวจมาแล้วนะ
เพชรไปขับรถเพชรไปขับรถพี่เพชรไปขับรถพี่เพชร เพชรไปขับรถพี่ลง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 
ไปไม่ได้นะเร็วเข้าเร็วเข้า เฮ้ยบ่เป็นอย่างเดี๋ยวกูขับรถอาร์มไปก็ได้
ลงลงลง เพชร ลงลง มาแล้วมาแล้ว
เชี่ยแล้วตำรวจแม่งกลับหลังนี้เหี้ยรถตำรวจต้องเป็นเชี่ยแล้วน่ะ
เอามาถึงก็เลย
คิวนี่ก่อนคิวนี่ก่อน
ไปไหนมาหูอ่ะ
อยู่ในดงตำรวจ รอเราหายละ แต่คิวยังไม่หายเด็ก
มันต้องคือหายมาทั้งทีม
คิวมาคิวมา
ไงคิวมาละ
ครับพี่
ลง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  ปึ๊บ
ติดติด
ปึ๊บ
ว่า
ไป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 
คิวมานี่คิวไปไหน
เพชรมา
เอารถผมเอา ไปไหนผมต้องไปไหนอ่ะ หายแล้วหายดาวแล้ว
ในสีดาวอ่ะ
หายแล้วไป
กำลังขับรถไป
ไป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  อืมโอ้ โคตรกระโหลกโป่งอ่ะจริงเอากูตีดาวดาดเอา
2,000 years later.
ใช่แหละ แต่แค่ตำรวจไม่เห็นกูตีดาวเลย
ทำไมตรงปลายรถมันแหลมอย่างนั้นวะน่ะแทนคนได้มันอ่ะ
เฮ้ยมันมีตำรวจ
คิวขับรถขั้นเทพ
ไปได้ไปได้
อะไรนะพี่
เอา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  เพชรเพชรยายาจะชุดจะบังจะบัง เรียบร้อย
เอา
เรียบร้อย
เอาไปนะ
เฮียกูตกใจหมดว่าแพ้ฮะ
ไม่ได้ตึง
ตกใจเลยแบบ
ไอ้ที่นี่ไข่เนี่ยเอาลุงเอาลุง
เอ้ยกูลืมไปกูเลือกโหมด hard นี่ว่ะ กูก็ว่าไม่ดาวมันหายาก
ทำไมกูอยู่โกเนี่ยดีกว่ามึงอีกเพิ่มทำไมกูอยู่โก
ไม่เงินน้อยจังวะ
เออได้ 19,000เอง
ได้เท่าไหร่วะ
19,000